สวัสดีเพื่อนๆชาว New จี เอฟ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้สำนักงานคลังจังหวัดนครพนม จะมาพูดถึงขั้นตอนการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณด้วยแบบองศูนย์ห้า กรณีงบประมาณมีไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการสำหรับอปทที่เป็นหน่วยรับงบประมาณในระบบ New จี เอฟ ไทยนะคะ ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสามทับวสี่เจ็ดสี่ลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ โดยปกติแล้วสำนักงบประมาณจะจัดสรรงบอุดหนุนทั่วไปกรณีเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการให้กับอปทปีละสองงวดดังนี้ค่ะ งวดที่หนึ่งสำหรับเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมจะจัดสรรให้อปทในเดือนตุลาคม และงวดที่สองสำหรับเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนจะจัดสรรให้ในเดือนมีนาคมค่ะทั้งนี้อปทจะต้องตรวจสอบยอดเงินของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการในระบบ New จี เอฟ ไทยภายในวันที่สามของเดือนให้เรียบร้อยและเพียงพอนะคะเพื่อให้กรมบัญชีกลางเบิกจ่ายเงินเบี้ยดังกล่าวได้ภายในวันที่ห้าของเดือนโดยกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เบิกจ่ายเงินเบี้ยของอปทให้เองโดยแบ่งเป็น หนึ่ง อปทที่เป็นหน่วยรับงบประมาณกรมบัญชีกลางจะเบิกเงินเบี้ยจากรหัสงบประมาณที่ปรากฏในรายงาน เอ็น เอฟ เอ็ม เอ ห้าห้า ค่ะ สอง อปทที่ยังไม่ได้เป็นหน่วยรับงบประมาณได้แก่อปต กรมบัญชีกลางจะเบิกจากบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังหรือเงินฝากคลังของอปตนะคะซึ่งดูได้จากรายงานเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังค่ะโดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินเบี้ยให้กับผู้มีสิทธิ์โดยจ่ายออกจากบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีกรมบัญชีกลางเพื่อการจ่ายเงินสวัสดิการสังคมภายในวันที่สิบของเดือนค่ะหากวันที่สิบตรงกับวันหยุดก็จะจ่ายก่อนค่ะดังนั้นหากอปทตรวจสอบงบประมาณเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการแล้วปรากฏว่ามีงบประมาณไม่เพียงพอนะคะให้อปทดำเนินการได้สองกรณีดังนี้ค่ะ กรณีที่หนึ่งให้อปทขอรับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมจากสำนักงบประมาณค่ะหรือกรณีที่สองให้ดำเนินการโอนเปลี่ยนแปลงจากงบประมาณของอปทด้วยแบบองศูนย์ห้าซึ่งกรมบัญชีกลางได้ปรับปรุงระบบ New จี เอฟ ไทยให้อปทที่เป็นหน่วยรับงบประมาณสามารถโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณในระบบ New จี เอฟ ได้โดยมีสองกรณีดังนี้ค่ะ กรณีที่หนึ่งคือการโอนเปลี่ยนแปลงจากรหัสงบประมาณอื่นมาเพิ่มในรหัสงบประมาณสำหรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเงินเบี้ยความพิการนะคะที่เราเรียกว่าโอนเข้าโดยให้อปทดำเนินการในระบบ New จี เอฟ ไทยเองได้เลยจึงขออธิบายตามโจทย์ตัวอย่างดังนี้ค่ะ เทศบาลตำบลแห่งหนึ่งมีเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่เพียงพอจึงจะโอนเงินจากรหัสงบประมาณอื่นคือรหัสงบประมาณสัตว์ปลอดโรคซึ่งคงเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาเพิ่มให้กับงบประมาณเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งมีขั้นตอนการโอนด้วยแบบองศูนย์ห้าดังนี้ค่ะ คลิกที่ระบบบริหารงบประมาณ เลือกเมนูโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ และคลิกเลือกแบบ องศูนย์ห้า โดยให้บันทึกข้อมูลใน สาม แท็บดังนี้ค่ะ โดยแท็บที่หนึ่งคือแท็บข้อมูลทั่วไป ในช่องประเภทเอกสารให้ระบุเป็น สามพัน คือการทำรายการของสลก ให้ระบุเหตุผลเป็น สามจุดศูนย์หนึ่ง คือการปรับเปลี่ยนงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบค่ะ ต่อไปในแท็บที่สองคือแท็บข้อมูลผู้ส่ง ให้ระบุประเภทงบประมาณเป็นเจนนะคะ คือการโอนภายในปีงบประมาณ และระบุรหัสงบประมาณเดิมที่เงินเหลือต้องการโอนนะคะ ตามตัวอย่างนี้คือให้ระบุรหัสงบประมาณของสัตว์ปลอดโรค ยี่สิบ หลัก และระบุจำนวนเงินที่ต้องการโอนออกคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และระบุรหัสแหล่งของเงินงบอุดหนุนทั่วไป คือ หกแปดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ แล้วให้คลิกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้ส่งค่ะ แท็บสุดท้ายคือแท็บที่สามนะคะ ข้อมูลผู้รับ ให้ระบุรหัสงบประมาณเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ต้องการโอนเข้า ระบุจำนวนเงินเท่ากันคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ระบุรหัสแหล่งของเงินคือ หกแปดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ และรายการผูกพันงบประมาณเป็น ห้าพัน นะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วให้คลิกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้รับ และจำลองการบันทึก ระบบ จี เอฟ จะปรากฏเลขที่เอกสารในการโอนงบประมาณให้ค่ะ การโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณอื่นมาเพิ่มในงบประมาณสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเบี้ยความพิการนี้นะคะ เมื่ออปท.ดำเนินการในระบบ New จี เอฟ เสร็จแล้ว ไม่ต้องทำหนังสือแจ้งกรมบัญชีกลางนะคะ สำหรับกรณีที่สองคือการโอนเปลี่ยนแปลงจากรหัสงบประมาณสำหรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือเบี้ยความพิการไปให้กับรหัสงบประมาณอื่น หรือเราเรียกว่าโอนออก หรือโอนเปลี่ยนแปลงจากรหัสงบประมาณสำหรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไปให้กับเบี้ยความพิการ หรือโอนเปลี่ยนแปลงจากรหัสเงินเบี้ยความพิการ ไปให้กับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ตามนะคะ ขั้นตอนการโอนจะคล้ายๆกันกับกรณีโอนเข้ากรณีแรก เพียงแต่ว่าในแท็บข้อมูลผู้ส่ง จะต้องระบุรหัสงบประมาณที่ต้องการปรับลดลง หรือรหัสงบประมาณที่ต้องการโอนออกนั่นเองค่ะ สำหรับกรณีโอนออกจากเงินเบี้ยนี้นะคะ เมื่ออปท.ดำเนินการบันทึก องศูนย์ห้า เสร็จแล้ว จะต้องรอให้สำนักงานคลังจังหวัดดำเนินการตรวจสอบก่อนนะคะว่าเหตุผลใดทำไมอปท.จึงโอนออกจากเงินเบี้ย เมื่อคลังจังหวัดตรวจสอบความถูกต้องแล้ว จะอนุมัติด้วยแบบบกสองสี่ก่อนค่ะ รหัสงบประมาณในรายงาน เอ็น เอฟ เอ็ม เอ ห้าห้า ของอปท.จึงจะทำการเปลี่ยนแปลงเพิ่มลดตามข้อเท็จจริงนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณด้วยแบบ องศูนย์ห้า ในระบบ New จี เอฟ สำหรับอปท.ที่เป็นหน่วยรับงบประมาณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ